คุณวันนี้เรามาเดินเล่นกันที่ น้ำตก ชันตะเถน ที่จริงไม่ได้เจตนามาหรอกนะแต่ว่าพอดีจะเอาปลามาปล่อยเพราะว่า ปลาที่บ้านน่ะ หางนกยุงมั้งเห็นคุณบทคุณลมเขาบอก ตรงนี้เขาเป็น เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเนาะ ครับ เหรอไม่ <laughs> มาเดินดูแป๊บเดียวเดี๋ยวไปแล้วแหละ แป๊บเดียวเดี๋ยวงั้นรีบกลับ <laughs> ขอบคุณมาก <laughs> กำลังเดินว่าจะเดินดูสักหน่อยนึงอะแหละ ขอบคุณอุตส่าห์บอกเดี๋ยวไปแล้วเดี๋ยวไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวจะลงยาก ถนนมันไอ้นั่นด้วยเนาะมันชันน่ะ ใช่ใช่ เขาก็อุตส่าห์บอก ห้ามให้อาหารลิงด้วยนะคุณที่เนี่ย แต่มันร่มรื่นมากเลยอ่ะ พอดีเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าฝนจะมาแล้วบอก เราก็ไม่มีเจตนาอะไรหรอกเพียงแต่ ก็เลยมาเดินดูสักหน่อยแต่มันร่มรื่นมากคุณวันเนี้ยแต่ว่าเขาบอกว่าวันนี้ฝนก็เยอะแหละ เดี๋ยวสักพักหนึ่งอ่ะแล้วเราก็จะไปกันแหละ